วิดีโอคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ชื่นใจชื่นใจและมีความสุข ปิติใจมากๆนะครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่านและตัวผมครอบครัวด้วยครับ เหรียญพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ เหรียญที่มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ เหรียญนี้พิมพ์นี้แบบนี้ ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อาจารย์เดชบางโทรัตน์คนดังใจดี มีแต่ให้มอบพระมอบความรู้ต่างๆให้บิ๊กแอ๊ดมาตลอดครับ เหรียญที่มีประสบการณ์มากมาย ไว้ให้เราท่านทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหา ญาติสนิทมิตรสหายที่เรานำไปฝาก เป็นสิริเป็นมงคลจนถึงทุกวันนี้เหรียญไหนครับคุณบิ๊กแอ๊ดก็เหรียญที่ผมนำมาให้ชมในขณะนี้แล้วครับ ผมก็ตั้งใจครับ หยิบเหรียญขึ้นมาอธิษฐานขอพร เกิดปาฏิหาริย์สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาปลื้มปิติใจมากๆ เหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัว และเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ รู้สึกว่าร่างกายวูบวาบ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  สักครู่หนึ่งแหมนี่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 เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือ นี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ อันนี้ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยเหรียญที่ท่านเห็นนี่แหละครับ นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดินทาง ไป ทั่ว ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็น ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่าไปที่ไหนเดินทางไปไหนนะครับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุยังเห็นกับตาอย่างเงี้ย แต่ ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จและมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆควรเป็นความเชื่อของ ผู้ที่เช่าหาบูชาหรือว่ามีเหรียญนี้บูชาติดตัวติดบ้านติดรถที่สำนักงานหรือไว้ที่สำนักงานก็ดี มีปาฏิหาริย์กับตัวเขา กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียว นะครับ ท่านใด มีประสบการณ์ก็ ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับเรา มีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ เมตตาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ มาฝากทุกท่าน อาจ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษกันนะครับ ตั้งใจที่จะนำเหรียญมาให้ชมกัน นะครับส่วนรายละเอียดก็ทราบว่าท่านคีหาในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมี แต่ผมเน้นเรื่องราวของ การบูชา นะครับและมีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอพรธุรกิจการงานค้าขาย นะครับและประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดีอันเนี้ยโอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆวันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ